ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านน้ำผึ้ง มีเรื่องราวลึกลับมากมายที่เล่าขานกันมาตั้งแต่อดีต ชาวบ้านเชื่อว่า ที่นี่มีสิ่งเหนือธรรมชาติอาศัยอยู่ แต่ไม่มีใครเคยเห็นหรือพิสูจน์ได้ วันหนึ่ง นภา หญิงสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอาศัยที่บ้านเก่าริมป่า ได้พบจดหมายเก่าฉบับหนึ่งในห้องใต้ดินของบ้าน จดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม แต่มีรอยเปื้อนและซีดจางไปตามกาลเวลา ข้อความในจดหมายบอกเล่าถึงการค้นพบสิ่งลึกลับในป่าหลังบ้าน และการหายตัวไปของคนในหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องกับมัน นภาอ่านจดหมายด้วยความสงสัยและรู้สึกตื่นเต้นครับ นภาตัดสินใจจะสืบสวนเรื่องราวในจดหมาย เธอเริ่มต้นด้วยการถามชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องราวในจดหมาย บางคนปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้ บางคนเล่าเรื่องราวที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเหตุผล แต่ทั้งหมดดูมีความกลัวในแววตา นภาได้พบกับลุงสุข ชายแก่ที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวลึกลับนี้ดี ลุงสุขเล่าให้เธอฟังว่า ในป่านั้นมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่สิงสถิตของวิญญาณ เขาเล่าเรื่องราวของคนที่หายตัวไปเมื่อพยายามเข้าใกล้ต้นไม้นั้นครับ นภาตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าด้วยตัวเอง เธอเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เช่นแผนที่ไฟฉาย และอาหารสำหรับการเดินทาง เธอเริ่มต้นด้วยการเดินทางในเช้าตรู่ เดินผ่านเส้นทางที่ลึกลับ และเต็มไปด้วยความเงียบสงบของธรรมชาติ นภาเดินทางไปตามแผนที่ที่ได้รับจากลุงสุข ในที่สุด เธอก็มาถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ลุงสุขบอก มันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะพิเศษ เปลือกไม้สีดำและใบสีเขียวสดใส นภารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่กระจายจากต้นไม้ครับ นภาพบว่าที่ฐานของต้นไม้ มีก้อนหินที่ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนย้ายได้ เธอใช้ความพยายามในการเคลื่อนย้ายมัน และพบว่ามีทางลับใต้ต้นไม้ ทางนั้นนำลงไปยังถ้ำลึกที่มีแสงสลัวสลัวครับ นภาเดินสำรวจถ้ำอย่างระมัดระวัง ภายในถ้ำมีลักษณะเก่าแก่ และมีภาพเขียนบนผนังถ้ำที่บอกเล่าเรื่องราวของวิญญาณและการบูชา เธอพบกับห้องลับที่มีสิ่งของเก่าแก่ และมีรูปปั้นของเทพเจ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ นภาพบสมุดบันทึกเก่าแก่เล่มหนึ่งในห้องลับ มันเป็นสมุดบันทึกของคนที่เคยหายตัวไปในหมู่บ้าน ข้อความในสมุดบันทึกบอกเล่าเรื่องราวการค้นพบสิ่งลึกลับ และการทำพิธีบูชาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ในสมุดบันทึกบอกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้คือสิ่งที่สิงสถิตของวิญญาณที่ถูกสาป วิญญาณเหล่านั้นต้องการการบูชาเพื่อรักษาความสงบ หากไม่มีการบูชา วิญญาณจะออกมาหลอกหลอนและทำให้คนหายตัวไปครับ นภารู้สึกหวาดกลัว แต่ก็อยากจะช่วยเหลือหมู่บ้าน เธอตัดสินใจจะทำพิธีบูชาตามที่บันทึกในสมุดบันทึก เพื่อให้วิญญาณสงบและไม่ทำร้ายคนในหมู่บ้านอีกครับ นภากลับมาที่หมู่บ้าน และเตรียมสิ่งของสำหรับพิธีบูชา เธอขอความช่วยเหลือจากลุงสุขและชาวบ้านที่เชื่อในเรื่องนี้ ทุกคนช่วยกันเตรียมสิ่งของที่จำเป็นและสถานที่สำหรับทำพิธีครับ ในคืนที่ทำพิธี นภาและชาวบ้านมารวมตัวกันที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาทำพิธีบูชาตามที่สมุดบันทึกบอกระหว่างที่ทำพิธี วิญญาณเริ่มปรากฏตัวออกมาและแผ่พลังที่น่ากลัวครับ นภาพยายามสื่อสารกับวิญญาณและขอให้พวกเขาสงบลง เธออธิบายว่าชาวบ้านไม่รู้เรื่องการบูชาและขอให้วิญญาณให้อภัย วิญญาณตอบกลับด้วยเสียงกระซิบที่เยือกเย็นมากครับ หลังจากการสื่อสารกับวิญญาณและทำพิธีตามที่สมุดบันทึกบอก วิญญาณก็เริ่มสงบลงและหายไปในอากาศ พลังที่น่ากลัวของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เริ่มจางหายไปครับ หลังจากพิธีบูชาสำเร็จ หมู่บ้านกลับมาสงบสุข ไม่มีคนหายตัวไปอีก ชาวบ้านต่างขอบคุณนภา ที่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับ และช่วยให้หมู่บ้านปลอดภัยครับ นภาพบว่าในถ้ำลับยังมีสมบัติเก่าแก่อีกมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน เธอเริ่มศึกษาสิ่งเหล่านี้และแบ่งปันความรู้กับชาวบ้านครับ นภากลายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในหมู่บ้าน ชาวบ้านให้ความเคารพและยกย่องเธอ เธอเริ่มต้นทำงานเพื่อพัฒนาหมู่บ้านให้ดียิ่งขึ้น เรื่องราวของนภากลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน เรื่องราวการเผชิญหน้ากับวิญญาณ และการทำพิธีบูชา ถูกเล่าขานไปจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเตือนให้ทุกคนรู้ถึงความกล้าหาญและความรักในการช่วยเหลือผู้อื่น นภาได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น สามารถทำให้เราสามารถเอาชนะความกลัวและอุปสรรคต่างๆได้ เธอได้ใช้ประสบการณ์ และความรู้ที่ได้จากการเผชิญภัย เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาหมู่บ้านให้ดียิ่งขึ้น ชีวิตในบ้านน้ำผึ้งกลับมาสงบสุข และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิมครับ